ก็ได้เวลาละ เราจะรวยวันนี้เราจะรวยนะ ตอนแรกว่าจะเอาเจมไปทอดนะ <laughs> เออเกิดวิกฤตพ่อค้านิดหน่อยนะโอ้โหทำไมหินขาวเยอะจังวะเนี่ยคือถ้าเปิดแล้วเนี่ย ไม่เอาไปตีบวกนะ นี่ขายเม็ดละเก้าสิบไปเลยนะ <laughs> ถ้าอยากได้ก็ซื้อเอานะมีโอกาสที่มันจะได้กำไรอยู่นะมันจะได้มากได้น้อยนะ ก็แต่ดวงฮะ เห็นเขาเปิดล็อกเออเลยพูดได้นะอย่างน้อยๆเนี่ยขอไม่ขาดทุนอ่ะเออ ห้าสิบกล่องฮะ สองแสนเจม ไป มา เจอหน่อยเป็นไงมาสิบกล่องแรก ต้องเปิดทีละสิบนะมันถึงจะ แรนดอมออกเนาะ ขอ F ขอขนทองสวยๆมา เปิดหัวดีๆหน่อยไป โอ้โหมีทาริสด้วยเว้ย โอ้หวานเจี๊ยบไปเลยพี่ชายโอ้ นันนี่แมนของฉัน เอฟเฟกเตอร์สองไปเลยนะ โอ้ดอกแรกก็คุ้มเลยโอ้โห เออยังไม่ได้เช็คราคาทาริสเลยฮะผมไปเช็ครูบี้แดงอย่างงี้ฮะไอ้เจ้าซัฟไฟอย่างงี้นะก็ขนทองเนาะ เออ นี่ออกมาสามชิ้นเลยนะ ขายคืนได้ไหม ขายกล่องคืนจานคุ้มอ้าวขายได้เหรอ เดี๋ยวนะ <laughs> มันขายได้เหรอผมมันไอดีนะโอ้ย มา อีกสิบกล่องโห มันดอกละสิบมันดอกละสี่หมื่นเนาะดอกละสี่หมื่นเนี่ยอย่างน้อยต้องได้ทั้งสองชิ้นเนาะมันถึงจะได้กำไรฮะ ไป โอ้โหดอกนี้หนัก <laughs> โอ้โห เออที่เหลือกำไรแล้วดอกนี้หนักไปเลยนะที่เอ้ยเอา เอาเหรอก็เกือบทุนแล้วเหรอแต่อันนี้มันหนักเลยนะ เออ เอฟเฟกเตอร์ไม่ออกเลยนะ มาสิบดอกที่สาม ไป โอ้ โอ้ชามันแพงๆอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย ดอกนี้ก็แทบจะ เกือบ เกือบถึงสี่หมื่นอยู่นะผมว่านะนิดเดียวอาจขาดทุนไปนิดนึงนะดอกนี้เนี่ยโอ้ทำไมผมเห็นเขาเปิดทำไมเขาออกทุกดอกเลยวะทำไมผมไม่ออกวะเนี่ย เออ สิบกล่องแรกนะมันรวมแสนหกแสนแปดเลยใช่ไหมโอ้ งั้นขออีกสักดอกแล้วกัน อะไรวันนี้อ่ะ <laughs> ไปหาช่างเปียกดีกว่าเว้ย เออรีบปิดไปเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้ตาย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  <laughs> ดอกแรกเปิดหัวมาดีไงเออมา สิบดอกสุดท้าย ไป โอ้ย ทำไมทำกูอย่างนี้ มันมาแค่ดอกแรกนะอีกสี่ดอกที่เหลือ อะไรครับเนี่ยโอ้โห คือถ้าไม่น่ามึนตีบวกเนี่ยขาดทุนเลยนะ ว่าทำไมทำผมอย่างนี้เนี่ย มาอันแรกฮะ Effector หักภาษีไปแล้วสามหมื่นหนึ่งเนาะ อันนี้ Emperor แล้วสามหมื่นสอง มานั่งมานั่งรวมกันนะ อ่าสองหมื่น เป็นเท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ด แปด เกือบแสนแล้วแล้วก็ ทาริส เก้าเหรอวะ ก็ เดี๋ยวนะเอาเครื่องคิดเลขออกมาก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ เออยิ่งเก่งคณิตศาสตร์อยู่ บังเปล่าวะเนี่ยโอ้ยเอาเล็กๆเนาะเออ บังไว้ไว้ตรงไหนดีวะมันบังวะ <laughs> ไว้ตรงนี้ก็ได้เออไว้ตรงนี้มันบังมันบังไว้ตรงนี้เออได้กดให้ดูด้วยอะ ทาริสมันแสนผมถึงบอกสิบกล่องแรกคุมแล้วใช่ไหมเออว่ะคนดำฮะสามพันห้าเอ้ยสามพันสามหมื่นสี่ ผลเงินผลเงินก็แปดพันหกสองหมื่นแปดแล้วก็สุดท้ายเอ้ยไม่ใช่สุดท้ายเดี๋ยวนี่สองพัน น่าจะกำไรแสนบวกใช่ไหม เดี๋ยวเรามากดเครื่องคิดเลขกันนะ อันนี้อันนี้เก็บไว้ตีบวกเนาะอันนี้เอานับไปดูนับนับรวมไปก่อนเนาะ โอเคมาไล่นะเดี๋ยวนะผมเครื่องคิดเลขก่อน ผมคิดขัดไฟผิดเหรอเดี๋ยวนะ งั้นบวกไปสองอ๋อเดี๋ยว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 โอ้เอาใหม่เลย <laughs> เออเอาใหม่เอาใหม่เอาคิดขัดไฟผิดเนาะอันนี้สองพันเนาะปัดปัด ขัดไฟผมสองหมื่นเนาะเออมันสองหมื่นขัดไฟน่ะสองหมื่นสองผมก็ว่าอยู่ทำไมมันได้กำไรน้อยอย่างวะ เออ แล้วก็ขัดเสก สาม สองศูนย์ศูนย์ อันนี้ ผลรอเก้าพันหก ผมก็ใช้ไอ้เจ้าเครื่องคิดเลขนี้ไม่เป็นด้วยเดี๋ยวเออมันมีวิธีดูแบบละเอียดอยู่นะ ผลดำหมื่นหกห้า เอาใหม่นะ <laughs> หมื่นหกห้าแล้วก็ หมดแล้วเนาะไอ้พวกสแต็ก เออเก้าเก้า บวก สามสองศูนย์ศูนย์โหแปลว่าผมดวงซวยมากเลยนะเนี่ย จริงๆไอ้สี่สิบกล่องหลังมันควรจะมีสักอันมันเนาะเอฟเฟกเตอร์เนี่ย แล้วก็บวก Emperor นะ สามห้าศูนย์ศูนย์ โอเค แล้วกลับเออแล้วคราวนี้คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะคราวนี้ คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ ประมาณสี่อะ ได้เปล่าวะ คิดชามยังเอ้า ผมยังไม่คิดชามอีกแล้วเนี่ย เห็นนะ สองเออก็ว่าจะไม่เหมือนเดิมว่าสองสี่แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เออผมข้ามชามมาได้ไงวะ เออเบอร์หมดแล้วร้อนไปหมดแล้วเนี่ย สองสองหมื่นสามเอาสองหมื่นสามแล้วกันเนาะเออเท่ากับ เออใช่อันนี้แหละถูกแล้วแล้วคูณศูนย์จุดหนึ่งเออ ได้มาสองหมื่นเจ็ด ได้มาสองหมื่นเจ็ด เออ โอ้นอกจากเรานอกจากว่าเราจะตีบวกนะอยากจะเจ๊งไหมล่ะเอออันไหนแล้วมันตีแล้วมันดูดีวะอันนี้คือคิดหักเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือจานใช่ฮะหักเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะ หรือวะหรือว่าเราคิดราคาหักเปอร์เซ็นต์ไปดูฮาริสบวกหกหนึ่งจุดห้าออกเมื่อคืนเหรอโอ้โหทำไมตีได้ทำไมผมตีไม่ได้วะ
หลังบ้านมันมีแต่เกลือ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 ทำไมมันมีแต่เกลือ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 ด้านในก็มีแต่เกลือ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  โอ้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 